จริงๆแต่งงานเรา
จริงๆอยากจะมีเลยครับเพราะด้วยอายุจริงๆผมอายุมากกว่าแต่ว่าคือคุณแม่เขาก็อายุมากขึ้นตามความเชื่อปกติอะครับว่าคุณแม่ไม่ควรจะอายุมากก็จะได้มีลูกแข็งแรง
plan ว่าแบบ ก่อนที่จะตัดสินใจมาทำอะค่ะเหมือนเราแบบมีอาการปวดท้องก่อนเราก็เลยไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเราเจอช็อกโกแลตซีสต์ค่อนข้างจะใหญ่2ก้อนอะไรเงี้ยทีนี้ก็เลยไปคุยกับคุณหมอที่เรื่องเกี่ยวกับมีบุตรยากเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าไม่ใช่ที่นี่นะคะทีเนี้ยพอไปปรึกษาที่นั่นน่ะอาจารย์ท่านก็ตรวจทุกอย่างเลยพอตรวจเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดก็คือคุณหมอให้เราอะทำการผ่าตัดเลยพอทำการผ่าตัดเสร็จหลังจากนั้นเราก็พัก2เดือนผลทุกอย่างโอเคปกติก็ให้เราทำ process IUI ก่อนค่ะทำ IUI ไปประมาณ3ครั้งค่ะแล้วพอจะทำครั้งที่4ก็เลยถามคุณหมอว่าแบบด้วยความรู้สึกเหมือนพอแบบอยากมีน้องอะค่ะมันก็จะแบบ รู้สึกเฟลอะที่แบบทำไมถึงแบบไม่ได้สักทีทั้งที่แบบมันไม่ได้มีอะไรผิดปกติเนาะ
เพราะคุณหมอเขาจะพูดตลอดอะครับว่ามันง่ายแล้วคือคุณพ่อคุณแม่ก็แข็งแรงเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาง่ายอยู่แล้วแต่พอทำไป3
อ่า ใช่
ครั้งมันก็ ไม่ติดนะครับ
แต่พอเสร็จเราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเอ้ยเราควรจะแบบลองเปลี่ยนที่ไหมอะไรเงี้ยเพราะที่แรกอะเลือกจาก location ที่เรารู้สึกว่าเราใกล้เราคุ้นเคยเนาะเราก็เลยแบบไม่ได้ศึกษาอะไรดีแล้วพอเราตัดสินใจมาที่นี่อะค่ะก็โทรมาจองก่อนซึ่งก็ตัดสินใจว่าจะจองในวันที่เราสะดวกคุณหมอท่านไหนก็ได้ติดต่อมาเผอิญคุณหมอเป็นคุณหมอเอ็มที่ได้คิววันนั้นพอดีคุยกับคุณหมอเอ็มอะเข้าไปแล้วความรู้สึกแรกคือ
หมอเอ็ม
โอเคมากๆเลยอะคุณหมอมีหลักการและเหตุผลที่ทำให้เราต้องมาแบบเหมือนมีตัวยึดนะคะว่าอ๋อมันเป็นแบบเนี้ยฉะนั้นในเคสเราอะโอกาสมันเป็นยังไงบ้างให้คุณหมอตรวจทุกอย่างใหม่หมดเลยตอนแรกคุณหมอก็ให้คำแนะนำดีนะคะที่ว่าไม่ต้องตรวจก็ได้เพราะว่าถ้าเราตัดสินใจจะทำอยู่แล้วแต่เราก็คืออยากรู้ด้วยว่าที่ที่เราทำมาก่อนหน้านี้ทำไมมันถึงแบบ
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จสักทีอะไรเงี้ยพอได้มาลองตรวจใหม่ก็เจอแหละว่าปัญหาจริงๆที่เราเจอมันมีเรื่องของอะไรบ้างด้วยอายุด้วยและด้วยพอเป็นช็อกโกแลตซีสต์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเรารู้ปัญหาเนี่ยตั้งแต่ทีแรกเราก็จะทำเด็กหลอดแก้วตั้งแต่ทีแรกเราจะไม่แบบเริ่ม process แรกเหมือนที่แบบคุณหมอท่านก่อนหน้านี้แนะนำอะไรเงี้ยค่ะทุก step อะคุณหมอเอ็มคือแบบให้คำปรึกษาที่ดีมากๆแล้วก็แนะนำใน direction ที่เรารู้สึกว่าเราก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
พอคุณหมอดูข้อมูลต่างคุณหมอบอก ไม่ยากยังไงได้แน่นอนคือได้ลูกแน่นอนครับ process แต่ละ process มันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคุณหมอทำให้เรามั่นใจมาก
คุณหมอก็ plan เลยว่าจะต้องทำอะไรต่อผู้หญิงอะค่ะก็จะตรวจเรื่องของไข่เรื่องของฮอร์โมนตั้งต้นส่วนคนผู้ชายคุณหมอเขาก็จะไปเช็คเรื่องของความแข็งแรงของอสุจิหลังจากนั้นก็คือพอผลออกมาแล้วอะค่ะคุณหมอเขาก็จะมาบอกเราว่าผลที่ได้ทั้งของฝั่งหญิงและฝั่งชายอะค่ะมันควรจะต้องไปในการรักษาแบบไหนต่อซึ่งถ้าเกิดสมมติมีปัญหาของเราเรามีค่อนข้างมีปัญหา
จริง
ฉะนั้น way ที่จะทำให้เรา success จริงๆ มันก็คือ way ของการทำเด็กหลอดแก้ว พอถึงรอบเดือนมาใช่ไหมคะ คุณหมอจะนัดเพื่อมาเช็คดูเรื่องของรังไข่ หลังจากนั้นก็คือคุณหมอจะให้ยาเพื่อเราจะต้องฉีดให้ตรงเวลาตามที่คุณหมอนัด แล้วก็มาทุกๆ 3 วันเพื่อมาเช็คขนาดว่าโตแค่ไหนแล้ว หลังจากนั้นพอครบ period ของคุณหมอค่ะ ก็จะนัดวันเข้ามาเพื่อฉีดกระตุ้น ก่อนที่จะอีกวันหนึ่งก็คือนัดเก็บไข่ ถ้าเราอยากใส่ตัวอ่อนเลยก็เหมือนรอให้ประจำเดือนมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เข้ามาหาคุณหมอเพื่อรับยา แล้วก็คุณหมอจะนับวันนะคะ แล้วก็เอาน้องเขา แต่ทีนี้ด้วยความที่เราเก็บไข่รอบแรกอะไม่ได้ได้เยอะ แต่ด้วยความที่เราอะอยากมีลูกคนที่2ด้วย หรืออาจจะมีคนที่3ยังไม่แน่ใจ ก็เลยปรึกษาคุณหมอต่อว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะเราควรจะต้องเก็บเพิ่มหรือว่ายังไงดี ซึ่งตอนแรกคุณหมอเขาก็เหมือน สร้างความมั่นใจมากๆว่าแบบคือคนนี้ใส่อะยังไงก็ติด แต่ด้วยความที่เราเองแบบเหมือนรอบแรกเราได้ไม่เยอะไงคะเราก็เลยแบบเราอยากเก็บเผื่อแบบอนาคต ซึ่งเราก็เลยตัดสินใจแบบทำอีกรอบหนึ่งเพื่อเก็บน้องไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอหลังจากที่ทำรอบนั้นเสร็จ เราก็ทำการใส่น้องต่อเลย โดยที่เราใส่ตัวอ่อนที่เป็นตัวแรกที่เราได้อะค่ะ เราก็ติดเลย
จริงๆมันตื่นเต้นมากครับเพราะว่าตอนแรกอะคุณหมอจะนัดวันเพื่อให้เข้ามาเช็คแล้วก็รู้ไปด้วยกันนะครับแต่ว่าคือเราก็อยากรู้ก่อนนะครับก็มีการแบบซื้อตัวเทสไว้ทดสอบอะครับผมมามั่นใจผมว่าได้แน่แต่แฟนก็ยังมีกังวลนิดนึงก็ว่าเดี๋ยวเรารอมากับคุณหมออีกทีนึงให้ชัวร์ๆครับ
แอบเทสก่อน คือเหมือนพอมัน test ก่อนอะค่ะ มันก็จะแบบเหมือนแอบดีใจไปก่อนแล้ว แล้วพอมาคุณหมอเหมือนแค่ยืนยันว่า เฮ้ยมันคือโอเคเราแบบท้องแล้ว
อืม
เรามีน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ12 สัปดาห์ค่ะ